โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับอันนี้ก็เวลาตี 3แล้วนะครับอันนี้พี่จะมาแดกโซจุนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะซอย
ซอยจุครับซอยจุครับ
เอาใหม่นะ1 2 3วันนี้พี่จะมากินซอยจุนะครับผม
ซอยจุตอนตี 3ครับผม
ใช่คือไอเอ็กซ์อะมันไปซื้อมามันบอกว่ามันจะมาทำคลิปเนี้ยให้ทุกคนดู เฮ้ยไปก่อนหมา <laughs> พี่น้องไปก่อน ก็คือเอ็กซ์นะครับมันอยากแบบว่าทำคลิปตอนตี 3มันก็เลยออกไปซื้อมาอันนี้ก็ทำน้ำจิ้มมาละ
แต่ความจริงไม่ใช่ผมอยากทำคลิปนะครับอันนี้คือกับแก้มนะครับ <laughs> คือหลังบ้านพร้อมหมดนะครับโซดาอะไรพร้อมหมดนะครับน้ำแข็ง
เฮ้ย
พร้อมหมดเลย
ก็คือเราถ่ายกัน5คนมีน้องคนนี้อีกคนนึง6คน
เบาเบาจะนอนเบา จะนอน
ผิดไปหมดเลยอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอมครับ
อันนี้ครับ
แม็กเอสโซครับ
อะไรคือเอโซ
เด็กหลังปั๊ม
แล้วเนี่ยครับ
บินบาบิลอน เด็กหลังยะโม
เข้าตัวหมดอ่ะ
ทุกคนครับมาดูตับดิครับอันนี้ถึงโลไหมเนี่ย
ไม่ถึงครับ
อันนี้เนื้อวัวนะครับไม่ใช่เนื้อหมูนะนี่ประมาณอันนี้ประมาณ2 ขีด ขีด2 ขีดอันนี้ก็ประมาณขีดหนึ่ง
คืออันนี้เป็นส่วนน้อยนะครับส่วนน้อยเฉยนะครับอีกส่วนหนึ่งคือแบ่งไว้เรียบร้อยนะครับจัดไว้เรียบร้อยแล้ว
แบ่งไปไหน
หลังบ้านครับ
อันนี้ก็เป็นผักนะครับที่เอามาแล้วนะครับอันนี้ปลูกไว้เองเนาะข้างๆบ้าน
ล้างแล้วด้วย
ล้างแล้วนะครับก็เป็นแบบใครไปเยี่ยมบ้างวะเวลากินแล้วเลย โอเคเดี๋ยวจะพูดเยอะกันไปแล้วเดี๋ยวจะให้ชิมทีละคนก่อนอันนี้ผมทำนะ
ข้าวเหนียวกิน เดี๋ยวพ่อคนเดียว
อ่ะเดี๋ยวผมชิมก่อนนะอันนี้เป็นตับ อ่ะกันเลยเดี๋ยวผมชิมก่อนนะ
ครับผม
การชิมแต่ละคนเฮ้ยอย่าเพิ่ง มึงจิ้มยังเนี่ย
จิ้มแล้ว
คือไม่มีอะไรแก้มเลยใช่ไหมคำแรก
อ๋อเดี๋ยวตามครับ
อ๋อโอเคเฮ้ย พรุ่งนี้มีเรียนไหมเราอ่ะ
มี
เฮ้ยเรียนกี่โมง
ไม่ได้แดกหรอก
เฮ้ย มับเขาให้ ตาคุณเนี่ย
ตาเลยครับผม
เอาคุณไม่เอาเหรอแต่เขาหั่นดีเนี่ยหั่นแบบชิ้นไม่ใหญ่
ใครหั่นนะครับ
ไม่รู้ครับ มึงหั่นไงมึงเฮ้อ อร่อยครับ
มาเอาเลย
อร่อยต้องอยากกินอีก
ทำไมอร่อยเหรอ
ไม่มีเค็มเลยเค็มไหม
คุณชินแล้วเปล่า
ลืม
เนี่ยจับผิดวิธีอ่ะ
มันต้องจับยังไงอ่ะ
จับหน้าแขนไงโชว์ลาย
โชว์ทำไม ทำไมต้องโชว์หรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ไม่เอาผักแก้มเลยเหรอ
ไม่เอาผมไม่ชอบกินผัก
เฮ้ยแกงอะไรนะ
เอโซ
อ๋อ
ไม่เอาหรอก
เลยเรากินไหมเนี่ย แตงครับแตง ต่อไปตายเอ็กตามมึงอ่ะ
ผมต้องคนสุดท้าย
พี่บินก่อน
เนื้อก่อนแล้วกันงั้นนะ
ไม่กระตับก่อนพี่
โอเค
ของปอดพี่เลยนี่ชอบกินตับ
แบงค์ข้าว
อันนี้ตับเด็กอายุเท่าไหร่เนี่ย
78
งับเข้าให้
เหมือนเคยกินแล้วปีที่แล้ว
คนดูคงจะถามมึงตัดตรงอะไรมา
ผมเอาชิ้นใหญ่เลยนะ
รักซะด้วยชิ้นใหญ่
ของแท้นะครับบอกเลย
งับเข้าให้เป็นไงครับ
นุ่มหวานมาก
หวานมากเสียงอะไรเสียงไม่ใช่นะ
ขอเป็นเนื้อต่อนะ อันนี้เนื้อวัว ตอนตี 3ผมรู้คุณรอนานผมให้คุณเอาไป2 ชิ้นเลย
คุ้นๆนะเหมือนเคยทำแล้วเวลาเดิมเนี่ย
ก็จริงๆตี 3จริง งับ
Very good
Very good ต่อไปคุณอันนี้
จับผิดวิธีอีกแล้ว
ไม่ใช่คุณจับผิดละมาเนี่ย ของรู้ว่าคุณหิวเมื่อกี้คุณจับเองเลยตามจริงผมจะหยิบมาให้เอาคุณเอาคำใหญ่เลย เมื่อกี้คุณจับผิดแบบเมื่อกี้ผมต้องจับให้เขานะครับเมื่อกี้เขาเหมือนเขาจะหิวหน่อยผมก็เลยให้3 ชิ้นเลย
อ่านใจบอกเลยเหรอ
ปกติ
เนื้อแปลกปกติผมนำไปดูดเนื้อปกติผมดูด
โอ้กินพร้อมข้าวคั่วละลายในปาก
จัดเต็มครับผม
มามีจัง งับ
ไปมันเถอะ
อันนี้ของผมนะ ผมจะเอา2 ชิ้น
นี่คำเล็กไปเปล่า
เล็กๆไปจริงถ้าอย่างนี้ไม่ใช่
ขนาดไหน
ไม่เอามันเต็มโควต้า
ใช่ โอเค
กระทักยังเคี้ยวหมดเลย
โอ้
โหมันเยอะเกินมันเคี้ยวยังไงหมดเนี่ยมันต้องประมาณ2 ชิ้น
มันต้องค่อยๆเคี้ยว
ไอ้ยิ่งขาวๆของมันเนี่ยยืนน่าจะเคี้ยวอร่อยด้วย ติดในพวกซอกฟองซอกฟันอะ
พี่แม็กยังเคี้ยวไม่หมดอ่ะ
นี่นะครับ
เคี้ยวให้หมดเลย
อือหือ
เป็นไงครับ
เจียวเลยเจียว อืม
เอ้ายังไม่หมดเลย
อ๋อเหรอ
พูดอะไรไหม
อร่อยอร่อยอร่อยจริงอร่อยต้องอยากกลับไปกินอีก
อืม อืมอ่า
อร่อยจริงต้องอยากกลับไปกินอีก
อืมให้น้อยเหรอ
มันยังเหลือ งง
เวียนจัด
เอาเนี่ยเนี่ย
100%
ใครการันตีอ่ะ
ใช่อ่ะ อืม
เป็นไง
ขมเหี้ย
มันไม่ขมนะ
เออหวานกันหมดนี่มันขมได้ไงอ่ะ
ขม
มาอันนี้ของผมผมเอานี้เลยนะ
ลิ้นชา ครับผม
น้อยไปเปล่า
นี่แหละครับพอดีพอดีพอดีคำ
เอ็กมันชอบกินไอ้พวกขาวๆด้วยติดขาวๆนี่นี่นี่อย่างนี้นี่อย่างนี้นี่
ใช่แบบตกขาวอะไรเงี้ย
อืม
เขียวยากๆนี่เขาผมชอบ เอ๊ะขออีกคำได้ไหม เนี่ยเพื่อช่องมึงคนดูมึงเนี่ย
มันเคี้ยว
นี่ขออีกคำขออีกคำ
เนี่ยคนดูมาโดเนทมาอยู่เนี่ย
มันเคี้ยวไม่ขาดเลย
เมื่อกี้กูกินเหมือนเป็นช่องกูเลย <laughs> มันใหญ่ไม่ใหญ่
แต่จริงๆแบบเด็ก1 ขวบ2 ขวบกินได้นะครับ
มา
ไปขอพ่อมึงให้มันซื้อ งับ
โคตรยาวเลย
อร่อยจริงๆ นี่ตับนะคำหนึ่ง
อืม
เอาสองเลยละกัน
อ่า
เพื่อทุกคน
รักแค่ไหนกินแค่นั้นอ่ะ
มีนะครับเอ้ยลืมไปไม่ใช่กูนี่หว่าโอมนี่หว่า
อ่า
อาลู
เราไปทำแม็ก
สุดยอด โอเคครับผมนะ
ให้เลือกเอาตับกันเนื้อเอาไหนครับ
เอาตับครับ
ตับมันจะหมดแล้วนะคุณ
ผมก็กินนิดเดียวไง
ทำไมชอบกินตับครับ
พี่ก็กินตับมาแต่เด็กละ
น้องหมายถึงตับหมู
อ๋อ พูดถึงนี่คุณ
ตับคนนะ
พูดถึงว่าคุณนี่ไปทั่วจังหวัดจริงๆนะ
มาถึงเรื่องอะไรครับเนี่ย
แบบตามล่าไงตามล่า
อ๋อ
หาซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตามเพื่อน แล้วเชียร์เพื่อนมาเยอะ
งับ
อืม อืม
วิ่งไกลได้ถ่ายน้ำมันเครื่องสักทียังเนี่ย
อืม
ไอ้ยังได้ถ่ายน้ำมันเครื่องยังตั้งแต่มาเนี่ย ไม่กูถามได้ถ่ายน้ำมันเครื่องรถสักทียัง
ยัง
กลับไปถ่ายเนี่ย
ถ่ายทีละ1,700 1,300ถ่ายบ่อย
ดีๆหน่อยก็พัน
ราคาแพงแล้วถ่ายที่ไหน
อืม
เฮ้ยเหลือเพื่อนเราอีกคนหนึ่งเนี่ย
นี่ไงพอดีคนนี้ไม่ได้กินเลย
อืม
ให้มากินหน่อยนะครับ กินไหม อ๋อเป็นไงครับมือสะอาดด้วยอย่าไปจูบนะ
อืมโอเค
นมนิ่มนะ ต่อไปตาใครตายแม็กอะ
เออตาใครก็กินเถอะ
ตายแม็กตายแม็ก
ใส่ใส่ใส่เลย
มันหิวแล้ว งับ อร่อยเขียวหยับๆเลยอันนี้ผมเอาอันนี้แล้วกันมือไปดูสวยมา
โอมเอาอะไร
ฮะ
เอาเลยเนื้อตับ
หยิบเลยหยิบเลยเอาแบบมุมมามเลย
เนื้อก็ตับเอาอะไรไม่พี่หยิบให้เนื้อก็ตับเอาอะไร
ผมอยู่เองไม่เอา
คุณอ่ะของโปรดคุณเลยเนื้อ
ใช่ชอบ
มันคนละเนื้อเด็กของโปรดอ่ะ
เนื้อนี่ไม่ต้องมันหั่นอย่างเดียวไม่ต้องยำไง
ใช่ต้องไปซื้อกระหลังด้วย
แล้วใครอ่ะผมเหรอโอเค
เฮ้ย น้ำอยู่ไหนอะน้ำอะบนหัวครับ
น้ำอยู่ไหน
อืม
อ๋ออยู่นี่เองแฮ่
น้ำอะไร น้ำอะไร
น้ำดื่มที่ดีต้องน้ำดื่มยันฮีนะครับไปหาซื้อได้นะครับมีขายในเซเว่นและโลตัสนะครับผม
ถามว่าเขาเข้าไหมไม่ได้เข้า
ขวด25 บาทฮะ
เขาเข้าไหมนะ
เผื่อเข้า ถ้าอยากเล่นเกมก็ต้องเว็บนี้เลยนะครับผมทุกคน เว็บไปเนี่ยมีอ๋อ
น่าจะหิวจริงน่าจะหิวจริงอ่ะ
คนดูถามมึงเอาผักมาทำเหี้ยอะไรผักมาไม่มีใครกินเลย โอ้เจ้าอีกยังเจ้าอีกคิดว่างั้นโอเค ไหนสวนมันเจ้าอีกคิดนะครับ กินแบบเอมาตรงนี้ให้ดูหน่อย
อืม
กินนี่กินนี่ กินได้นะหมาไม่กินได้เพราะว่าถ่ายพยาธิให้มัน
อืม
งับ แม่งคำเดียวหมดเลยมันก็หิวเหมือนกันนี่หว่า อร่อยเอาเดี๋ยว ทำหน้าทำไมทำหน้าตาเหมือนแม่อร่อยกัน
ไม่มันอร่อยอะไรนะแต่กินแค่คำสองคำก็พอ
ไม่มันไม่พอหรอกทำจริงถ้ามันอร่อยอ่ะ
อ๋อเป็นห่วงเพื่อนกลัวไม่อิ่ม
ใช่กลัวเพื่อนไม่อิ่ม
อย่าห่วงนะ
มาไกลไง ปกติอยู่ทำงานอยู่หลังปั๊ม
อืม
จริงต้องเอาไปลวกด้วยเนาะแต่อร่อยอ๋ออะไรนะสวยอะไรนะ
อีกตรงกลางตรงกลาง
อ๋ออีกรอก่อนคนยังไม่อิ่มเลย
อืม
แก้มหน่อยไหมล่ะ อ๋อหมามันไม่กินผักเลยว่ะ เต็ม10ให้เท่าไหร่เนี่ย เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้7ครับ
น้ำจิ้มถามน้ำจิ้มก่อน
อ๋อให้ 10ครับผมพี่มารีทำ
อันนี้อ่ะ
ให้10เหมือนกันครับ
อันนี้อ่ะ
เอาอย่างละ7
ทำไมอ่ะ
ไม่ร้อน
แต่ผมให้4
ทำไมอ่ะ น้ำมูว่าอร่อยนักอร่อยหนาให้4
กูให้คนดู4กู นี่นะครับขออีกคำหนึ่งแล้วกัน
คำสุดท้ายแล้ว
เคยตะกล้องอยากลองกันนะ เอาหมดเลย เดี๋ยวก็จะหมดแล้วมั้งคนละไม้ละมือ
น้องอายุต่ำกว่า8 เดือนไม่ควรกินนะผมบอกเลยอันตราย
แต่ก่อนเคยมันจะท้องพ่อท้องแม่เคยกินเลย
ใช่เหรอ
มึงเกิดมากูกินเลยฮะแทนนมอ่ะ
เด็ก
อยู่แล้วมึงกินจุแทนนม
เป็นเด็กทารกไง
ดี
ก็อยู่ในท้องก็รูดตักอะไรแม่
โอ้ยทุกคนมาดูนี่ดิ ไอ้มันกินหรือพี่บิ้งกินอ่ะ
พี่บิง
เป็ด
ผมไม่กินเนื้อ
พี่ก็ไปกินเนื้อ
ไม่กินกูเห็น
เอาไม่ถามผมชอบกินอะไร
เฮ้ยมึงก็สะกิดไม่พักเลย กินอยู่นั่นเลยไม่กินได้นี่หิวขนาดนั้นเลยนะ กูเขกแม่งทั้งที
กินใคร
อ๋อมันอยากลองกินตับมันกินแต่เนื้อโอ้โหกูเข้าใจแล้วหมามีความรู้ไอ้เหี้ย ลองเอาตับลองเอาตับใช่ไหมอยากลองกินตับอาทิตย์ตรงนี้
ข้าวเปล่าได้ไหมล่ะลูก
อ๋อ อร่อยเนาะพอได้แล้วไปไกลๆตีน เฮ้ยใครสะกิดวะ
ไอ้สวย
เลิกสะกิดดิ ไอ้เหี้ยกินไม่เลิกเลย
กูตบแม่งไปไกลๆก่อนเลย อร่อย มันมากินก่อนเดี๋ยวมันสะกิดกูอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวสุดท้ายนะ
มันอร่อยนั่นน่ะ
พอละไป
ไป
ไป
เลิกสะกิดก็ไป
พี่แม็กนั่งยาวอ่ะ
ได้แล้วไป
ได้คำใหญ่แล้วนั่งยาวเลย
กินง่าย
ผมว่ามีอีกอันนึงกินง่ายกว่านะ
อะไร
หนู
เอาไม่เอา
เนื้อวัวกูยังพอเลย เอาเนื้อหนูไม่กิน
อย่านิ่งเต้โอม
ผมคือคนมีมารยาทนะครับ ที่นิ่งก็คือแบบว่าให้เพื่อนกินอิ่มก่อน
ทำไมคุณมีมารยาทมากขนาดนั้นเลยคุณนิ่งอย่างเดียวเลย
พี่หน่อยเอาแต่หัวเราะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็บทละ ไอ้บอกปิดคลิปดิ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
คลิปนี้ขอกี่พันไลค์ดี
1,000 ไลค์
ขอ100ไปกูขอสัก3,000มันทำอีก
ผมสำหรับก็ขอสักแสนไลค์เดี๋ยวกลับมากินอีก ไม่ได้กลับมากินนะแสนไลค์
โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้ามีผู้หญิงอยากมากินก็มากินด้วยกันได้
กินอะไร
กินจุบตับไง โอเคไปแล้วครับ